สุภาษิตบทที่สิบเจ็ดข้อที่ยี่สิบสองใจร่าเริงเป็นยาอย่างดีแต่จิตใจที่ชอกช้ำทำให้กระดูกแห้งในข้อนี้มีความลับของสุขภาพดีอยู่ก็คือว่าอารมณ์ดีใจร่าเริงมีความสุขเป็นยาอย่างดีรักษาได้ทุกโรคสามสิบบาทอาจจะรักษาได้บางโรคบางโรครักษาไม่หายนะเพราะว่ามันเป็นหนักแต่ว่าใจร่าเริงเนี่ยรักษาได้ทุกโรคเป็นยาอย่างดีในทางการแพทย์ก็พิสูจน์มาแล้วแล้วก็ยอมรับในเรื่องนี้ว่าใช่จิตใจที่มีความสุขร่าเริงเนี่ยมันจะหลั่งสารบางอย่างออกมาเป็นสารต่อต้านมะเร็งเป็นสารแห่งความสุขสารต่างๆทำให้ร่างกายแข็งแรงในข้อนี้บอกว่าแต่จิตใจที่ชอกช้ำหรือเสียใจโศกเศร้าทำให้กระดูกแห้งเมื่อพูดถึงกระดูกในคนยิวเขาจะเข้าใจว่าคือหมายถึงสุขภาพกระดูกแช่มชื้นแปลว่าสุขภาพแข็งแรงดังนั้นกระดูกแห้งก็เดาได้เลยก็คือแปลว่าเจ็บป่วยไม่สบายความชื่นชมยินดีในใจไม่ใช่แค่ใบหน้าหรือแสดงออกข้างนอกนะครับในใจมีผลต่อร่างกายในทำนองเดียวกันการขาดความชื่นชมยินดีการไม่มีความชื่นชมยินดีก็มีผลต่อสุขภาพทำให้สุขภาพไม่แข็งแรงอีกด้วยนอกจากนี้การไม่มีความชื่นชมยินดีเนี่ยนอกจากทำให้ร่างกายไม่แข็งแรงแล้วยังกระทบต่อสุขภาพจิตอีกด้วยก็คือใจก็จะเศร้าหมองมีปัญหาเป็นทั้งสุขภาพจิตก็ไม่ดีสุขภาพกายก็ไม่ดีอีกด้วยความแตกต่างระหว่างความชื่นชมยินดีกับความหดหู่หรือว่าโศกเศร้ามันขึ้นอยู่กับแหล่งที่ทำให้เกิดความชื่นชมยินดีถ้าแหล่งที่เกิดความชื่นชมยินดีหรือมีความสุขเนี่ยมาจากสถานการณ์ภายนอกพอสถานการณ์ภายนอกแปรเปลี่ยนไอความชื่นชมยินดีหรือความโศกเศร้าของเราปริมาณมันก็เปลี่ยนไปด้วยแต่ถ้าสิ่งนี้เนี่ยความชื่นชมยินดีเนี่ยมันมาจากภายในไม่ว่าสถานการณ์เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนอย่างไรก็ตามปริมาณมันก็ไม่ลดลงต่อให้ลดมันก็ลดน้อยมากเพราะว่ามันออกมาจากข้างในดังนั้นหากคนที่ไม่มีพระเจ้าเขาเอาความชื่นชมยินดีของเขาไปฝากอยู่กับคำชื่นชมของคนอื่นวันนี้คนชมเขาเขาก็มีความสุขพรุ่งนี้ไอ้คนที่ชมเขาก็ไปนินทาเขาเสียละมะรืนนี้ไอ้คนที่ชมเขาและนินทาเขาก็มาด่าเขาอีกโอ้นี่ก็ยิ่งหดหู่หมดกำลังใจพออาทิตย์หน้าไอ้คนนั้นมันเปลี่ยนใจมาชมเขาอีกเอาก็กลับมีความชื่นชมยินดีอีกอันนี้ก็ขึ้นขึ้นลงลงตามสถานการณ์บางคนไปฝากไว้กับเงินทองโอ้โหหุ้นตกหดหู่ใจหุ้นขึ้นชื่นชมยินดีมันก็สวิงไปสวิงมาเนาะแต่ว่าเรามีแหล่งแห่งความชื่นชมยินดีที่ถาวรมั่นคงมากกว่านั้นก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงสถิตอยู่ภายในเราเนี่ยจะทำให้เกิดความชื่นชมยินดีเกิดขึ้นในชีวิตของเราพระเยซูบอกว่าเรามอบสันติสุขให้แก่ท่านสันติสุขของเราเนี่ยไม่เหมือนของโลกให้นะไม่เหมือนเพราะว่าของโลกนี้เนี่ยมันแปรเปลี่ยนตามสถานการณ์แต่ของเราที่ให้เนี่ยมันอยู่ในท่าน ในโรมบทที่ห้าบอกว่าเรามีความชื่นชมยินดีเพราะว่าพระคริสต์เข้ามาสถิตอยู่ในเราโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์เราก็เลยชื่นชมยินดีมีความสุขเพราะรู้ว่าฉันเนี่ยลูกของพระเจ้าชนะโอ้ฉันเนี่ยมีอนาคตชนะปัญหาทุกอย่างเนี่ยพระเจ้าจะดูแลชีวิตของฉันชนะในสวรรค์ฉันจะครอบครองกับพระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ชนะคือพอเขาคิดไตร่ตรองในเรื่องของฝ่ายวิญญาณเนี่ยความชื่นชมยินดีจะเอ่อล้นในชีวิตของเขาแต่คริสเตียนจำนวนมากเนี่ยมัวแต่ไปโฟกัสนะไปสนใจเรื่องของโลกนี้มากเกินไปแล้วเขาก็เอาความชื่นชมยินดีของเขาเนี่ยไปฝากไว้กับไอ้สถานการณ์เหล่านั้นเนี่ยดังนั้นก็เลยวันนี้เฉียวสวรรค์พรุ่งนี้เฉียดนรกสลับไปสลับมานะทุกขึ้นทุกลงไปต่างๆนานาในกิจการบทที่สิบหกมีชายสองคนน่าเศร้าจริงๆน่าทุกข์ทรมานจริงๆเขาปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเขาปรารถนาดีกับผู้คนอยากให้คนได้รับความรอดพบกับความสุขแท้ในชีวิตปรากฏว่าชายสองคนนี้ถูกทำร้ายแล้วถูกจับไปติดคุกก็คือเปาโลกับซีลาสกิจการบทที่สิบหกปรากฏว่าขณะที่สองคนนี้โอ้เจ็บปวดด้วยแผลถูกเฆี่ยนตีถูกทุบแล้วใส่โทษตวนแบบทรมานด้วยพระคัมภีร์บอกใส่แบบทรมานปรากฏว่าสองคนนี้ทำอะไรสองคนนี้เนี่ยร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าอย่างมีความสุขแล้วก็มีผู้ฟังก็คือบรรดานักโทษเขานั่งฟังอย่างมีความสุขว่าโอ้ยทำไมสองคนนี้มันร้องเพลงอย่างมีความสุขเช่นนั้นเปาโลกับซีลาสเอ๋ยตามความเป็นจริงแล้วคุณสองคนไม่ควรจะมีความสุขควรจะมีความทุกข์ทำดีแล้วไม่ได้ดีใช่ไหมรับใช้พระเจ้าแล้วพระเจ้าไม่ปกป้องใช่ไหมแล้วก็ยังถูกเฆี่ยนตีอีกโอบาดแผลมันก็เริ่มช้ำแล้วเนาะก็เริ่มอักเสบแล้วคงจะเริ่มมีไข้แล้วเนาะแล้วยังมีโซ่ตรวนอีกเปาโลกับซีลาสเอ๋ยตามสถานการณ์แล้วคุณไม่ควรจะมีความสุขไม่ควรจะชื่นชมยินดีใช่ไหมแต่ว่าเปล่าเลยพวกเขาร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าและแล้วก็ทราบเหตุการณ์ต่อมาเนาะในสุดเขาก็ได้ออกจากคุกโดยการจัดเตรียมของพระเจ้าแล้วก็นำซ้ำการติดคุกของเขาก็ทำให้นายคุกและก็ครอบครัวได้รับความรอดในพระเจ้าอีกด้วยกำลังชี้ให้เห็นว่าโอ้คริสเตียนครับความชื่นชมยินดีที่มีผลต่อสุขภาพเนี่ยของเรานั้นความยินดีของเรานั้นไม่จำเป็นต้องไปผูกกับสถานการณ์แต่ว่าผูกไว้กับในคำสัญญาของพระเจ้าวันนี้ไม่ว่าเหตุการณ์มันน่ากลัวน่าหวั่นไหวน่าวิตกสักเพียงไรก็ตามยึดมั่นในคำสัญญาของพระเจ้าแล้วสันติสุขของพระเจ้าจะคุ้มครองจิตใจแล้วความชื่นชมยินดีจะเปล่งออกมาในชีวิตของท่านท่ามกลางสถานการณ์ที่ท่านกำลังเจอนี่แหละและความชื่นชมยินดีอีกอันนึงที่จะสามารถปรากฏมาชัดขึ้นชัดขึ้นเสมอเลยซึ่งเชื่อว่าพวกเราคงมีประสบการณ์นี้ก็คือว่าเมื่อเราได้ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือทำตามพระคำของพระเจ้าเอาตัวอย่างง่ายๆเลยนะก็คือว่าแจกใบปลิวเนี่ยเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าแน่นอนนะพระเจ้าอยากให้คนมารู้จักกับพระเจ้าใช่ไหมจำได้ไหมเวลาเราแจกใบปลิวไปนะเขาก็เขินเขินเขาจะด่าแล้วนะเขาจะนะจุ๊บแจกไปแล้วไม่ว่าเขาด่าหรือไม่ด่านะแต่ว่าพอเราได้ทำไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้วเฮ้ย มันทำไมมีความสุขลึกๆถึงเจ้านายก็ยังงี่เง่าอยู่เลยนะ <laughs> แต่ว่าเราทำไมมันมีความสุขจังที่ได้แจกใบปลิวตอนเที่ยงวันนี้อย่างเงี้ยเมื่อเราได้ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเมื่อเราได้ทำตามพระคำของพระเจ้าที่พระเจ้าสั่งให้เรายกโทษสั่งให้เราอดทนสั่งให้เราอภัยหรือสั่งอะไรก็แล้วแต่เราก็เชื่อฟังแล้วพอเราลงมือเชื่อฟังทำตามเนี่ยความยินดีที่แท้จริงมันเอ่อล้นออกมาจากใจมันมันไม่เกี่ยวกับสถานการณ์นะต่อให้วันนั้นฝนตกน้ำท่วมหรือแดดร้อนมากหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ยังมีสันติสุขเอ่อล้นในจิตใจแล้วแบบนี้เนี่ยสุขภาพทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณจะแข็งแรงวันแข็งแรงคืนใจร่าเริงเป็นยาอย่างดีแต่จิตใจที่ห่อเหี่ยวท้อแท้ทำให้ไม่สบายถ้าเรามัวแต่สนใจแต่สถานการณ์ปัญหาต่างๆความกดดันต่างๆที่กระหน่ำเข้ามามันก็มีแต่ทุกข์ใจท้อใจแล้วก็ห่อเหี่ยวแต่วันนี้หากเราเปลี่ยนใจเอาพระคำของพระเจ้ามาอ่านเชื่อฟังแล้วทำตามพอทำตามโอ้โหชื่นชมยินดีทำตามชื่นชมยินดีแบบนี้นอกจากปัญหาคลี่คลายแล้วเพราะเราทำด้วยวิธีของพระเจ้ามันก็คลี่คลายแน่นอนใช่ไหมแล้วเรายังมีสุขภาพทั้งร่างกายก็แข็งแรงเพราะว่ามีความชื่นชมยินดีออกมาจากข้างในจิตใจก็ไม่มีความเครียดความกดดันสุขภาพจิตก็ดีและจิตวิญญาณก็เติบโตโอ้โหคุ้มจริงๆใจร่าเริงเป็นยาอย่างดีและใจร่าเริงนั้นเกิดขึ้นได้โดยการทำตามพระคำของพระเจ้า